สวัสดีครับผมคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมา unbox แกะกล่องโน้ตบุ๊กที่เป็น touch screen ครับ ตัวนี้ใช้ระบบ Windows 10 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าข้างในกล่องมีอะไรมั่ง ก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้คืออะแดปเตอร์ครับผม ตัวนี้แหละเป็นตัวที่เป็นแท็บเล็ตครับ ที่เป็น Windows 10 ครับ ไปแกะกันเลยครับ นี่นะผมจะเป็นโน้ตบุ๊ก ยี่ห้อ fujitsu Arrow Tab ครับผม วิธีเปิดเครื่องก็กดที่ปุ่มสีขาวครับ ระบบตัวนี้คือ Windows 10 นะครับผม เรามาดูสเปคเครื่องกันสักหน่อยครับ วิธีดูก็กดที่ PC ค้างไว้และมาที่ Property ครับ และสเปคตัวนี้จะเป็น CPU Intel Atom X5 Z8500 ครับ ความเร็ว 1.44 GHz ครับ RAM 4 GB ตัวนี้เป็นระบบ Windows 10 Pro ครับ เป็นเวอร์ชันของ 21H2 ครับ บอกเลยว่าเครื่องนี้โคตรดีครับ เรามาดูกล้องกันหน่อยครับ กล้องก็ถือว่าใช้ได้ครับ บอกเลยว่าโคตรดีครับ เนี่ย ก็มีปุ่ม Windows ด้วยครับ ก็คือเวลากดนะ มันก็ขึ้น Windows ให้ครับ โอ้แล้วก็โคตรดี ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยว การเป็นเสียงนะครับ บอกแล้วว่าโคตรดีครับ Wi-Fi รองรับ 2.4 GHz และ 5 GHz ครับ วิธีคนนี้ก็ใส่รหัสขอปิด ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ